ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ 16 สิงหาคม 2533 เป็นการบันทึก หนังสืออันเล่มที่ 18 การบันทึกที่ไม่ติดต่อกันก็เพราะว่าอาการป่วยทางร่างกายยังมีมาก เฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ และตอนนี้ จะเว้นเรื่องการธุดงค์ไว้ก่อนเอาเรื่องปัจจุบันมาคุยกันก่อน คือว่าเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2533 เป็นวันเฉลิม ของสมเด็จพระบรมราชินีนาถ วันนั้นมีโอกาสเข้าไปในพระราชฐาน ตามที่พระองค์เคยนิมนต์มาตั้งแต่พ.ศ. 2518 แล้วก็มาเว้นอยู่ 2-3 ปีเพราะป่วยมากเข้าไม่ได้ ตอนหลังนี่ก็มา3 ปีติดต่อกันเขาก็เข้าไปในวังอยู่เสมอ ทีนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท อยากจะทราบว่าเวลาที่พระเข้าไปในวังทำอะไรกันบ้าง และมีอะไรเป็นที่น่าคิดบ้างแต่ความจริงถ้าหากว่าบรรดาท่านทั้งหลาย ที่เคยเข้าไปในงานเฉลิมพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ก็จะมีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรมากเป็นของธรรมดาธรรมดา เพราะว่าทั้งนี้ทั้งสองพระองค์คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดี สมเด็จพระบรมราชินีนาถก็ดี ทรงไม่ทรงถือพระองค์เลย เห็นว่าทุกคนเป็นกันเองเสมอ แต่ว่าสำหรับพระ อาตมาก็จะเล่าเรื่องของอาตมาให้ฟัง เมื่อถึงวันเฉลิมจริงๆเดินทางไปจากวัดตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2533 เพราะร่างกายไม่ดี เมื่อเข้าไปถึงแพทย์หญิง โฉมศรีอะไรเนี่ย นึกไม่ออกแล้ว เธอก็มาให้น้ำเกลือและให้ยานอนหลับ พอตกกลางคืนก็คุยกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทท่านทั้งหลายที่มา อาศัยที่มีเจตนาเป็นมหากุศลต่างคนต่างก็ทำบุญกันบ้างถวายสังฆทานกันบ้าง พอวันรุ่งขึ้นจะเข้าวัง ก็มาคิดในใจว่าเวลาที่เข้าวังจริงๆตามหมายกำหนดการที่ทางจังหวัดนิมนต์มา <coughs> ให้เดินทางเข้าถึงวังเวลา 15 นาฬิกา แล้วขึ้นไปที่พระนั่งทักษิณมหา ไพศาล พระนั่งไพศาลทักษิณเวลา 16 นาฬิกา หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถจะเสด็จมา แต่ก็เวลานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลา 16 นาฬิกาถึงเวลา 19 นาฬิกา เป็นเวลาที่อาตมาท้องถ่ายเป็นปกติเวลานั้น แล้วมันก็จะถ่ายหลายๆครั้ง ตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานี่อย่างน้อยท้องจะถ่าย3 ครั้ง ถ้าเข้าไปในวังต้องถ่ายแบบนั้นก็เห็นจะลำบากมาก ทั้งนี้เพราะว่าการเข้าออกก็ลำบากส้วมก็มีน้อย คนก็มีมาก ก็ต้องหาทางยับยั้งการขับถ่าย วันนั้นทั้งวันยาที่เนื่องในการขับถ่ายทั้งหมดงด และก็ฉันกาแฟขนาดแก่ๆเข้าไปทั้ง3 ถ้วย คือก่อนจะเดินทางไปจากบ้านเจ้ากรมเสริมไปพักที่บ้านเจ้ากรมเสริมซอยสายลม ก่อนจะไปบ้านเจ้ากรมเสริมก็ฉันไป1 ถ้วย ก่อนจะเข้าในวังมารถเข้าไปในวังแล้วก็ฉันอีก2 ถ้วย กาแฟแก่จัด ก็เลยกลายเป็นคนเมากาแฟไป โดยงงไปงงมาความจริงขาไม่ดีมานานแล้ว ทางเข่าไม่ดีมันเดินจะล้ม แต่เข้าไปในวังถือไม้เท้าเขาก็บอกไม่ให้ถือ ถ้าถือไม้เท้าเข้าไป ก็อาจจะถือเป็นประเพณีว่าอาจจะถือว่าเป็นอาวุธก็ได้ ก็ต้องไม่ถือมันลงจากรถ ก็มีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง หรือกรมการศาสนาก็ไม่ทราบอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง มาถึงก็มารับพัด แล้วก็นำไปตั้งให้แล้วก็นำไปที่พักที่เต็นท์ ข้างพระที่นั่ง จักรพรรดิพิมาน เมื่อเข้าไปถึงแล้วก็ปรากฏว่ามีพระอยู่หลายองค์ เมื่อเดินเข้าไปดูพระที่รู้จักก็ไม่ค่อยจะมี ส่วนใหญ่ก็เป็นพระราชาคณะ เห็นอาจารย์สมชัยวัดเขาสุกิมท่านนั่งอยู่ด้านหลัง คิดว่าจะไปนั่งกับท่าน ก็พอดีผ่านท่านเจ้าคุณ ราชรัตนโมลีวัดแก้วแจ่มฟ้า แล้วอาตมาเรียกว่าหลวงพี่เจ๊ก องค์นี้มีบุญคุณกับอาตมามาก สงเคราะห์ทุกอย่างมีทุกอย่างช่วยเหลือด้วยประการทั้งปวง จะยากจะลำบากเพียงใดก็ตามช่วยเหลือตลอดเวลา ท่านเรียกให้นั่งก็เลยนั่งคุยกับท่านไปที่สนิทสนมกัน ว่าท่านเป็นผู้มีคุณด้วย และท่านเองท่านก็วางตัวเสมอกันท่านไม่ถือว่าท่านเป็นใคร เมื่อนั่งคุยกันอยู่สักครู่หนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่มาถามพระว่าองค์ไหนจะเข้าห้องน้ำบ้าง ก็ท่านเจ้าคุณท่านก็ไปเข้าห้องน้ำไปด้วยกันหลายองค์ อาตมาไม่ต้องเข้าเพราะปิดทางระบายไว้แล้วนั่นคือกาแฟ ไอ้กาแฟเนี่ยไม่เคยฉันตามปกติเขาจะคิดว่าอาตมานี่เคร่งครัดมัธยัสถ์ น้ำดื่มต่างๆก็ไม่ฉันกาแฟก็ไม่ฉันโอวัลตินก็ไม่ฉัน ที่ไม่ฉันก็เพราะว่ามันเป็นภัยกับท้อง ความจริงไม่ใช่เคร่งครัดมัธยัสถ์ เมื่อฉันกาแฟหรือน้ำชาเข้าไปแล้วท้องจะผูก แต่วันนั้นมีความจำเป็นต้องให้ท้องผูก มันก็เมากาแฟเดินนั่ง ยืนงงเงงงงเงงไปตามๆไปต่างๆนานา นี่เวลาคุยเวลานี้ก็กำลังป่วยเหมือนกัน อาการยังไม่ฟื้น เมื่อถึงเวลาสักครู่หนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่มาเรียก อันดับแรกก็เรียกพระราชพรหมยาน เป็นองค์ที่เข้าไปองค์แรก พอเข้าไปถึงก็ไปนั่ง พนักข้างหน้า อาสนะข้างหน้า แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตดูพัด ว่าพัดประจำตัวนะเจ้าหน้าที่เขาวางไว้ถูกต้องหรือไม่ไม่ทราบตามปกติเขาเคยวางไม่ผิด เพราะพัดฝ่ายวิปัสสนาธุระนี่พัดสีขาว ก็ถือว่าที่นั่งเป็นสำคัญไปถึงก็นั่งต่อมาที่นั่งท่านสองก็จะคุณมหานายก ท่านเจ้าคุณองค์นี้ก็เป็นพระที่มีนิสัยดีมากมีการอบอ้อมอารีดีมากท่านเป็น พระราชขวาของสมเด็จพระสังฆราช บ้านเดิมอยู่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ตั้งแต่ไปรับเลื่อนสมณศักดิ์ร่วมกัน รู้สึกว่าท่านคุยไปที่ถูกใจอัธยาศัยดีเรียบร้อย แล้วก็มีความเมตตาอารี ถ้าถามว่าท่านเป็นธรรมยุตมหานิกายก็ต้องตอบว่าท่านเป็นธรรมยุต ถ้าถามว่าอาตมาเป็นมหานิกายทำไมเข้ากับมหาธรรมยุทธ์ได้ง่าย อาตมาก็ถือว่าจะเป็นมหานิกายก็ตามมหาธรรมยุทธ์ก็ตามอาตมาไม่ถือคณะเป็นสำคัญ ถือ ส่วนบุคคลเป็นสำคัญ เมื่อท่านดีเราก็ดีตอบ และท่านก็ดีจริงๆไม่ใช่ดีน้อยแล้วก็ดีมากด้วยเมตตาปราณีมาก ช่วยประคับประคองเวลาเดินทุกอย่างเวลาเดินจะล้มท่านเดินตามไปท่านก็ประคองให้ จับแขนพยุงตัวไว้ไม่ให้ล้ม พระเอานี้น่าไหว้น่าบูชา สมศักดิ์ศรีกับความเป็นพระจริงๆ ก็เป็นว่าคุยกันต่อไป หลังจากนั่งเสร็จ ก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไม่ถึงเวลาสวดมนต์ กาแฟมันกวนทำให้ประสาทมึนงง ก็เลยนั่งหลับตาภาวนาดีกว่า ตอนภาวนาก็คิดว่าเราจะภาวนาบทไหนดีคำภาวนานี่ใช้ได้ทุกบททุกอย่าง อะไรก็ได้จับขึ้นมามันก็เป็นเหตุเป็นผลหมดมันก็มีผลเสมอกันหมด เพราะขึ้นอยู่กับกำลังใจ แต่ถ้าว่าก่อนที่จะภาวนาก็ได้ยินเสียงพระ คำว่าเสียงพระบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นเสียงที่ก้องมาจากอากาศ เพราะว่าภาวนาบทนี้ จะเป็นที่ปลอดภัยของพระมหากษัตริย์พระบรมราชินีนาถและพระเจ้าลูกเธอทั้งหลาย ให้ภาวนาบทนี้เรื่อยไปเป็นปกติ ตลอดงาน ก็ใช้คำภาวนาบทนั้นถ้าถามว่าภาวนาบทนั้นว่าอย่างไงก็ขอไม่ตอบ เพราะว่าพระบอกเฉพาะองค์ ก็ความจริงก็เป็นบทภาวนาที่มีคนรู้จักกันมากๆ แต่ก็ขึ้นกับจิตใจ เมื่อจับอานาปานุสติกรรมฐาน กับลมหายใจเข้าออก ขอโทษอานาปาคือลมหายใจเข้าออกเขาภาวนา ทำไปเรื่อยๆจิตก็เริ่มเป็นสุข แล้วขอย้อนหลังไปนิดหนึ่ง ว่าที่เต็นท์ที่พักข้างพระที่นั่ง จักรพรรดิพิมาน ที่นั่นมีทั้งน้ำมีทั้งหมากมีทั้งกระโถน พอมาที่นั่งจริงๆปรากฏว่าปีนี้ไม่มีกระโถนไม่มีหมาก ทุกปีเคยมี อันนี้เห็นจะเป็นระเบียบที่ยังมีคำสั่งมาใหม่คนเป็นเจ้าหน้าที่สั่งไม่ใช่พระเจ้าอยู่หัวสั่ง ก็เวลาอยากน้ำมันก็เลยยังไม่มีน้ำจะกิน เวลาอยากจะบ้วนน้ำลายน้ำหมากก็ไม่มีจะบ้วนก็ไม่เป็นไรก็กลืน ขณะที่นั่งภาวนาไปพอจิตเริ่มเป็นสุข ก็ไม่ได้คิดไม่ได้กำหนดไม่ได้อะไรทั้งหมดไม่ได้คาดไม่ได้ฝันไม่ได้คิด ไม่ได้ตั้งใจอะไรทั้งหมด เห็นเทวดาองค์หนึ่ง มีสภาพแจ่มใสมากเห็นชัดเจนมากเหมือนกับเราเห็นกันเวลากลางวันเวลาอากาศเที่ยง มีรูปร่างผึ่งผายสง่างามมาก เครื่องทรงเป็นทองคำทั้งหมด และแพรวพราวไปด้วยเพชร ก็คิดว่าเป็นพรหมถ้าดูแล้วสภาวะของท่านคล้ายพรหม ถามว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ท่านก็บอกว่าผมอยู่ชั้นปรนิมมิตวสวัสดีครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าชั้นปรนิมมิตวสวัสดีนี่มันเป็นสวรรค์ แต่ว่าท่านองค์นี้ลักษณะท่าทางของท่านเป็นพรหม ก็ถามท่านว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ท่านก็ตอบว่าท่านอยู่ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี มองไปข้างหลังเห็นพระสยามเทวาธิราช ไม่รู้จะนับยังไงแน่นขนาดไปหมดในอากาศ นี่พระเป็นอำนาจบุญญาธิการของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวก็พระสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระสยามเทวาธิราชเต็มพึบ ก็ถามท่านเทวดาองค์นั้นว่าท่านมีหน้าที่ยังไง ท่านก็ถามว่าเวลาที่นั่นท่านนั่งภาวนาท่านนึกว่ายังไง ก็ตอบว่าการมาคราวนี้ ก่อนจะมามีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่ง ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีสมเด็จพระบรมราชินีนาถก็ดี มีคนคิดปองร้ายในท่าน ด้วยวิธีการที่แยบยลที่คนคาดไม่ถึง ก็อยากจะให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายเหล่านั้นพระองค์มีบุญญาธิการมาก พระมีพระเมตตาพระกรุณากับบรรดาประชาชนมาก ยากที่จะหาพระมหากษัตริย์ปฏิบัติได้อย่างนี้ ทรงเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างเพื่อประชาชน ทำทุกอย่างเพื่อความเจริญของประเทศชาติ ทำทุกอย่างเพื่อบุคคลในชาติปลอดภัยจากภัยสงคราม และทำทุกอย่างเพื่อความสันติสุขเพื่อความสามัคคีเพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชน เมื่อตอบท่านอย่างนั้นท่านก็บอกว่า ผมก็คนนั่นแหละ ที่มีหน้าที่ป้องกันพระบาทสมเด็จเจ้าหัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ก็ถามได้ว่าท่านป้องกันองค์เดียวหรือ ท่านก็ตอบว่าเวลาท่านนึกท่านนึกถึงใคร ก็เลยบอกว่านึกถึงหัวหน้าความจริงพระสยามเทวาธิราชเนี่ยเห็นว่าไหนปีแล้ว ก็ไม่ทราบว่าองค์ไหนที่เป็นหัวหน้าควบคุมความเป็นอยู่ความปลอดภัยของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวกับพระบรมราชินีนาถ ท่านบอกว่าในเมื่อท่านคิดถึงหัวหน้าก็ผมนี่ยังไงล่ะ หัวหน้าก็มาใกล้ท่านตอนจริงท่านมานั่งข้างหน้าคุยใกล้ชิดมาก ถามย้ำอีกทีว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ท่านบอกว่าผมบอกท่านแล้วว่าผมอยู่ชั้นปรนิมมิตวสวัสดีเป็นสวรรค์ชั้นที่6ก็พอดีเวลานั้นท่านสามบดีพรหมท่านลงมา นั่ง ข้างขวาของเทวดาองค์นั้น ข้างซ้ายของอาตมา เมื่อท่านสามบดีพรหมลงมาก็ถามว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ จะทรงปลอดภัยจากข่าวทั้งหลายไหม เพราะข่าวทั้งหลายเขามีมาหลายประการ แต่ว่าข่าวที่แนบเนียนที่จะต้องการสังหารพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ที่แนบเนียนจริงๆมีอย่างหนึ่ง ท่านไม่ขอพูดในที่นี้ ท่านสามบดีพรหมได้บอกว่าไม่เป็นไร ทั้งสองพระองค์จะปลอดภัย แล้วมองไปที่พระเทวดาองค์นั้น ถามท่านสามบดีพรหมว่าท่านองค์นี้เนี่ยเป็นพรหมหรือเป็นเทวดา ท่านสามบดีพรหมก็บอกว่าองค์นี้เป็นเทวดาไม่ใช่เป็นพรหมก็พอดีพระอินทร์ท่านมาพอดีมานั่งกลาง ท่านบอกองค์นี้ไม่ใช่พรหมเป็นเทวดาเนื้อเหมือนผม ถ้าสังเกตเนื้อพรหมกับเนื้อเทวดานี่ไม่เหมือนกัน เนื้อของเทวดาเหมือนกับเนื้อที่มีผิวใส บางๆแต่เนื้อของพรหมเหมือนกับเนื้อแก้วเมื่อดูแล้วก็เหมือนกันจริงๆเนื้อของท่านสามบดีพรหมเหมือนแก้ว เนื้อพระอินทร์กับเนื้อเทวดาองค์นั้นก็เป็นเนื้อ เหมือนเนื้อเทวดาไม่ใช่ไม่หยาบเหมือนเนื้อคน เนื้อสวยสดงดงาม ก็เป็นว่าเข้าใจว่าท่านเป็นเทวดาชั้นประนิมจริง แต่ว่าแต่งตัวเครื่องทรงคล้ายกับพรหมมาก เครื่องประดับประดาก็เหมือนพรหม หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในเมื่อทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถ จะปลอดภัยจากอันตรายตามข่าวที่เขาพูดกัน ก็มีความดีใจที่ท่านถามท่านท้าวมหาท่านสัมบดีพรหมว่า ตามธรรมดาวันงานของสมเด็จพระบรมราชินีนี่พระติดฝนทุกปี พอสวดมนต์ไปได้ครึ่งหนึ่งก็ตามและบางทีก็ตอนให้พรถวายพร ฝนตกหนักขนาดจะออกไม่ไหว ถ้าบอกไม่ปีนี้ไม่เป็นไรฝนไม่ตก จะตกตอนดึกเพราะเขาขอไว้ ถ้าเขาไม่ขอไว้ก็ตกเหมือนกัน เพราะฝนตกเพราะอำนาจบุญญาธิการของท่านทั้งสองพระองค์และเทวดามามากพรหมมามาก หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ถึงเวลาที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพระเสด็จมา อาตมาก็ไม่ได้ลืมตา นั่งภาวนาเรื่อยไปคุยกับเทวดาไปตามเรื่องตามราว แต่คุยอย่างไม่มีสาระ แต่คุยเรื่องอะไรมั่งฟังมันจะยาวเกินไป เมื่อพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงบูชาที่ต่างๆเสร็จ ก็ได้ยินเสียงมายังพันเตได้ยินเสียงอาราธนาพระบริต เป็นว่าเวลานี้ถึงเวลาสวดมนต์แล้วก็ลืมตาขึ้นมา เอาสายสิญจน์ส่งให้ท่านเจ้าคุณมหานายก ปลัดขวาของสมเด็จพระสังฆราชท่านก็ส่งต่อไปนั่งกันสามแถว อาตมานี่ก็ท่านเจ้าคุณมหานายกนั่งแถวใน แต่ว่าเหลื่อมออกมาทั้งนั่งแถวในแต่ไม่มีใครบังหน้าเขาตั้งให้เหลื่อมออกมา เมื่อถึงเวลาสวดมนต์ก็สวดไหวบ้างไม่ไหวบ้างบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะร่างกายมันเหนื่อยเหลือเกิน มันเพลียแล้วก็มันเหนื่อยมาก ก็สวดตามที่จะพึงสวดได้ เมื่อสวดมนต์จบ ก็ได้ยินเสียงอาราธนาศีล สมเด็จพระสังฆราชให้ศีลเสร็จ สมเด็จพระสังฆราชก็แสดงพระธรรมเทศนา สมเด็จพระสังฆราชแสดงพระธรรมเทศนาใช้เวลาประมาณ25 นาที จบ หลังจากนั้นก็เป็นเวลาเจริญกรรมฐานของพระทั้งหมด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถก็เจริญกรรมฐานด้วย อาตมาก็ทำตามปกติตอนนี้เห็นพระสยามเทวาธิราชเข้ามาใกล้มาก พระองค์ท่านมองหน้าท่านก็ยิ้มจำได้หลายองค์รู้จักกัน นี่ใครจะหาอวดอุตริมนุสธรรมก็เชิญนะมันของมีจริง ความจริงเป็นพระไม่น่าจะมีอะไรหนักในเรื่องนี้ ศีลสมาธิปัญญายังเป็นของปกติของพระอยู่แล้ว นี่จะมานั่งอวดมาอวดกล่าวหาว่าอวดอุตริมนุสธรรม ก็ไม่หนักใจ เพราะอะไรเพราะทำได้ ถ้าทำได้มาตั้งแต่พรรษาแรก ไม่มีอะไรหนักใจ เมื่อถึงเวลาครึ่งชั่วโมงได้ยินสัญญาณปรากฏเลิก หลังจากนั้นก็พระบาทสมเด็จเจ้าหัวก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ก็ถวายไทยธรรมกับคณะพระในกรุงเทพแถวโน้นดูคนละด้าน ด้านที่อาตมาอยู่ก็ผสมกันนะพระในกรุงเทพด้วยพระบ้านนอกด้วย หลายสิบองค์ แต่ชุดนี้ต้องเดินไปรับไทยทานจากสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ท่านไปตั้งอยู่ระหว่างพระที่นั่ง จักรพรรดิวิมานกับไพศาลทักษิณ ต้องเดินไป ตอนลุกเดินไปตอนนี้ท่านมหาเล็กผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านนี้จำหน้าได้ทุกเที่ยวต้องพบท่าน แต่บังเอิญไม่รู้จักชื่อ ท่านเห็นว่าเดินโซเซท่านก็เลยช่วยประคองจับแขนไปให้ พอถึงใกล้สมเด็จพระบรมราชินีนาถท่านก็ปล่อย พอเข้าไปถึงใกล้สมเด็จพระบรมราชินีนาถท่านยกมือไหว้ท่านก็ยิ้มท่านถามว่าพระคุณเจ้าเจ้าคะ อาการป่วยไข้เป็นไงบ้าง ก็ถวายพระพรว่าเวลานี้อาการดีขึ้นมากแล้ว ดีกว่าเก่า แล้วท่านก็ทรงตรัสอะไรอีกสองสามคำ อาตมาก็ไม่อยากจะยืนนานนักทั้งนี้เพราะว่ามันจะล้ม ก็ลาท่านกลับออกมาเข้าที่ พอจะเข้าที่ก็ปรากฏว่าท่านมหาเล็กผู้ใหญ่ท่านนั้นท่านก็ประคองมาจนถึงที่นั่ง ตอนหลังจากนั้นมาก็เป็นเวลาถวายพรคือยถาสัพพี เป็นหน้าที่ของพระผู้ใหญ่คือสมเด็จพระสังฆราช และพระทั้งหมดก็รับ ตอนนี้ต้องใช้พัด พอหยิบพัดขึ้นมาก็ปรากฏพัดผิดพัด พัดของอาตมานี่เป็นพัดชั้นราชสีขาว แต่ไม่มีดิ้นดำ พัดดิ้นดำนั้นถูกเปลี่ยนไปแล้วคือมันเป็นพระราชานาชั้นสามัญดิ้นดำแต่พัดที่มาถือวันนั้นเป็นพัดที่เขาปักข้างหลังเป็นพัดมีดิ้นดำก็แปลกใจ นี่ว่าพัดของเรามันขาวล้วนมันทำไมกลายเป็นดิ้นดำมีดิ้นดำขึ้นมาได้ดิ้นด้าน ก็นึกในใจว่าคงจะเปลี่ยนกับใครคนใดคนหนึ่งเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ถือพัดรับพัดมาคงจะปักที่ผิด แต่ก็ไม่เป็นไรก็คงจะตามกันได้ ถ้าตามกันไม่ได้ถ้าถึงเวลาจะเปลี่ยนพัดก็เอาไปเปลี่ยนเฉยๆแบบนั้นแหละบอกผมเป็นอย่างนี้ ถ้าเขาไม่เอาก็ต้องทำชำระหนี้ 36,000 บาท ก็ยังไม่ทราบว่าพัดเล่มนั้นตกอยู่กับพระองค์ไหนเข้าใจว่าไม่ช้าคงจะกลับมาที่เดิม เพราะพระย่อมเป็นพระอีกประการหนึ่งชั้นราชกับชั้นสามัญไม่เหมือนกัน นี่ตอนนี้หลังจาก ยถาสัพพีเสร็จตอนลุกกลับ ท่านเจ้าคุณมหานายกท่านดีจริงๆท่านก็ลุกขึ้นพร้อมกันจับแขนประคองมาเรื่อย มาจนทั้งออกประตูจนทั้งถึงร้อยเอกกิติเข้าไปรับพัด และประคองแทนท่านเจ้าคุณมหานายกจึงปล่อย ท่านบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านเจ้าคุณมหานายก ปลัดขวาของสมเด็จพระสังฆราช หากว่าท่านรู้จักหรือพบเห็นแล้วไหว้ได้เต็มที่เลยพระองค์นี้ เป็นพระที่มีความดีมีความเมตตาปราณีและสงเคราะห์พระแก่ดีมาก ท่านพูดจาปราศัยก็ดีพบกันสองคราวเมื่อคราวเลื่อนสมณศักดิ์พร้อมกัน ท่านก็คุยดีท่านบอกท่านเป็นคนกำแพงแสน แล้วคราวนี้ก็คุยดีไม่คุยดีเฉยๆห่วงจะล้มสิด้วย อย่างนี้หายากมีแต่ว่าเขาต่างคนต่างไปกันไอ้เรามันคนเดินเดินไม่เคยไหว นี่ความแก่ข้ามคืบคลานเข้ามามากก็พยายามเดินออกมา เมื่อขณะที่เดินออกมาแล้วก็เจอเจ้าหน้าตรวจการภาคพอออกประตูพอนกก็ไปดักถ่ายภาพที่นั่น พอถึงเจ้าหน้าตรวจการภาคสามจะเจอคุณเทพโสพลวัดโพ ก็ยืนเกาะแขนท่านบอกให้พนุษไทยครั้งหนึ่ง ท่านเจ้าหน้าภาคนี้ก็เป็นพระดีท่านดีเป็นพระเข้าถึงคนอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน หลังจากนั้นก็ขึ้นรถ แล้วก็เดินทางกลับ การไปวันนั้นก็มีจ่าปัญญาเจ้าของรถเบนซ์ที่ถวายอาตมากบังเอิญสาปัญญา สองคนแล้วก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่งตามไปด้วย เข้าไปด้านในไม่ได้ก็อยู่ด้านนอกก็ที่ก็เดินเที่ยวชมพระราชฐานถ่ายภาพกัน โอ้ฟิล์มสองม้วนหมดเรียบร้อย เพราะว่าบังเอิญปัญญาจ่าปัญญาแต่งตัวคล้ายๆกับ ชาววัง ไปที่ไหนก็รู้สึกว่าจะเข้าสะดวกที่นั่น แต่ไปที่แห่งหนึ่งเธออยากน้ำถามเจ้าที่ถามเข้าไปได้ไหมเขาบอกเข้าได้แต่ออกไม่ได้ เธอก็เลยไม่เข้าก็เลยได้ถ่ายภาพกันไปเป็นว่ากลับมาถึงบ้านเจ้าคมเสริมประมาณ 2 ทุ่ม ก็ให้แพทย์หญิงโฉมศรีและเสริมศรีอะไรก็ไม่รู้นึกไม่ออกแล้วเมียหมอจรูนนี่ไอ้หญิงนี่ นึกชื่อไม่ออกมาให้ยานอนหลับ เวลา 2 ทุ่มเสร็จเวลา 4 ทุ่มก็ตื่นขึ้นเริ่มถ่ายมันก็ทยอยถ่ายทีน้อยๆหลังจาก 4 ทุ่มแล้วก็ไม่เคยหลับเลยตลอดคืน เพื่อนบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องเข้าวังก็จบแค่นี้ ก็หมดเวลาพอดีเขามีความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี